สวัสดีค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ บ่มีเวียกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> พาแต่พี่น้องเลาะซุมื้อพี่น้องอย่าเบื่อเด้อค่ะเด้อเบื่อจังใดก็ทนเบิ่งให้หน่อยเด้อค่ะ จ้าข่อยสิไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องไปหาซื้อแนวกินอยู่ไทยปากเนาะค่ะเนาะไปกินข้าวพุ่นน้ำค่ะมื้อนี้นัดหมู่ไว้ค่ะข่อยก็ได้แนวอยากแนวกินไปน้ำอยู่ค่ะหลายอย่างไปค่ะ ฮอดภาคแล้วค่ะคนหลายอยู่ค่ะมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะเนาะ นัดหมู่ไว้สิมากินข้าวอยู่มุมใดของโลก นางอาจสิบ่ทันได้มาเนาะค่ะ นัดนิกกี้กับพี่จันไว้ค่ะ ลงบรรยากาศไปนำกันนะคะ ม่วนดีเด้อค่ะ ดีก็กินข้าวอยู่บ้าน ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บัวนางมาอยู่ไหน ตอนนี้ยังเช้าอยู่เด้อค่ะ ประมาณ เที่ยงเที่ยง เดี๋ยวประมาณบ่ายๆคนก็สิหลายเนาะค่ะ มีคนนวดพร้อมเด้อค่ะเฮ็ดเล็บเอยนวดเอยเนาะค่ะ พวกเพิ่นขายของเนาะค่ะแม่ค้าขายของ
Keine Haare. Alles ganz und jetzt kommt ein bisschen Haare und dann
พี่สำรวยค่ะ
ยังได้อยู่หน่อย
เอื้อยมื้อนี้เอื้อยขายอีหยังแหน่
ๆอันนี้บอกคะมื้อนี้พี่ขายหลับไก่จ้ะ
ลาบไก่
จ้าแล้วก็ อันนี้เป็นกะเพราเป็ดจ้ะค่ะเด้อ
อ๋อจ้ะ
อันนี้ผัดไทยจ้ะ
จ้ะ
ผัดไทยเส้นน้อยเด้อค่ะเด้อจ้า
โอ้ยพี่สำรวยมีฮอดเห็ดมาขายค่ะ บ่หนูบ่ได้ซีเรียสค่ะหนูรู้จักหนูบอกจ้ะหนูบ่ซีเรียส
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง บางคนเขาก็แฟรัสแฟรัสสูงนะ เพิ่นเลยถามว่าคือสิหมู่หลายแต่
โอ้อันหมู่มาน้ำกันสามคนพี่
ถามลูกเอาติดแบบไหม
อืมมีแต่แนวกินเป็นตาแซ่บนะคะ
จ้า
ปาดขนมพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะขนม
Ja, na ja, der laufen da lang, der sucht deine Auto.
ค่อยปูสาดนั่งเราได้ค่ะ ได้หมองนั่งแล้ว เดี๋ยวโมกับม้าเนาะค่ะ นัดนิกกี้กับพี่สีจันทร์ค่ะ นี่หมองนั่งคอย บอคอยเอาสาดมาพร้อมนะคะ นั่งไต่โฮมใหม่ อัวนางมาจุนไฮ มื้อนี้เด็กเล็กเด็กน้อยก็หลายเด้อค่ะ วันหยุดนะคะเนาะ พูนมื้อนี้บ่ได้ซื้อกับข้าวหลายค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดแนวกินมาเนาะ ข่อยก็เอาปลาทอดเอาแก้วมาแล้วก็พี่พี่สีจันทร์แล้วสิหนึ่งข้าวเหนียวมา นิกกี้เฮ็ดแนวกินมาหลายอย่างค่ะเราก็เลย บ่ค่อยได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะหม่องนั่ง <laughs> นั่งถาหมูเนาะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเปียงถุงสัมภาระข่อยนี่ ถุงสัมภาระมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เนาะค่ะ พี่จันค่ะ พี่จันคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นิกกี้ก็เพิ่งมาถึงได้นางนางก่อน นี่นิกกี้คนสวย อัน พี่น้องค่ะเบิ่งแนวอยากแนวกินเด้อข่อยก็ได้อัน
ยังไม่เปิดหมดนะฮะ
ข่อยก็ได้ปลามา แล้วก็แก้ว
ข่อยก็ได้อันนี้มา
ส่วนพี่จันกะ อันปลาปลาทูนี่ปลาทูเค็มนี่นิกกี้เฮ็ดเองพะนะค่ะ เรือเรือล้นอีหลี <laughs> ความสามารถ
ผัดไทย
นี่ผัดไทยของร่อน
เป็นดูแนวอาหาร
แกงเห็ด
แล้วก็แกงเห็ดของร่อน
สะอ่อน
โอ้ย สุดยอด มาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวน้ำกัน พี่จันเราได้ข้าวเหนียวมาเด้อค่ะนี่
หนูพวกที่นั่งไป
ได้แล้วดิพี่ ได้แล้วจ้ะจ้ะ <laughs> อืมมันสิเห็นครบ เป็นเบิดก็พี่น้องฟองไปเจ้าค่ะ
กินจ้ากิน
อะไรค่ะ
ให้มันมาเก็บ เก็บโต๊ะก็แล้วกัน ถ้าเพิ่นมา
ค่ะเพิ่นหมดบ่ล่ะ
บ่เบิดบ่
เป็นหยัง
เราสิมาจากโมง คนที่แม่
ก็เพิ่นเขียนถามเพิ่นบ่ได้บอกว่าเพิ่นมาหยังว่าเพิ่นเขียนถามว่าพี่จะไปกี่โมงวันพุธก็ไปเพิ่นว่า
แม่ลูกอ่อนนั่นบ่
คนสูงสูงจอยๆสูงสูง
แม่ลูก อ๋อที่ปีกายน่ะที่พี่จันทร์พามาอืมนะ
อืม มาก็บ่เคยกินดอกนั่นน่ะเพราะเบิ่งเพิ่นหุ่นหุ่นเพิ่นแหน่
อ๋อ
พูดเบิ่งหุ่นเพิ่นโลดติ
เออ
ไอ้เอว่าโอ้ไอ้หนุ่ยว่าโอ้ยไอ้หนุ่ยว่าบ่แม่นอันอันยายสิแม่ลูกอ่อนบ่อันคือปู่นั่น
อืม เบิ่ง
บ่บ่บ่แม่ลูก
บ่
นิกกี้นะเฮ็ดมาค่ะ
อ่อนไอ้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 รัก
อืม
ไอ้รักเพิ่นมาหาข่อย
เออหนูก็ว่านั่นล่ะ หนูก็ว่าซื้อคือ
เพิ่นมาหาข่อยสองมื้อแล้วมื้อวันพุธก็มามื้อบ้านก็มา
ซื้อ เอากินไปเรื่อยๆจ้ะ
อืมเอื้อยเอาเอื้อย อัน
อืม
ซิมเบิ่งอัน ปลาทูเค็มนิกกี้
อันบีบเนี่ยพี่เออ
เอาเปิดอันเพลง
ถ้ามันถ้ามันบ่รู้ถ้ามันเข้มก็บีบถ้ามันบ่เข้มก็บีบแล้วแต่
สิบีบอยู่บ่
เอาละ
ใช่ล่ะลำโพง
ซิมก่อนเด้อจ้ะ ป้านิกกี้นางสร้างหลายไปทั่วที่ <laughs> เอาแซ่บอยู่เลยอ่ะ
เข้มบ่เข้มคักบ่
อืม พอดี
บ่
อันนี้คันเข้มคักกับบักนาวน่ะบิ
อาจจะได้ บ่อาจบ่ได้เฮ็ดเทื่อแรกสิได้อันสิได้รู้ว่าเอาจักประมาณจักมื้อจังซี้แหมสิได้เอาออกหั้นนะคันแม่นว่าเข้มแล้วก็จะลดปริมาณมื้อลงหั้นนะอันนี้มันคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่ง
จ้ะ
เด้อผัดไทยอยากกินผัดไทยก็เอาตะเกียบเด้อ พี่สาวเราอัดวิดีโอแม่นเปิดเพลงบ่ได้
เดี๋ยวอัน
พี่จ๋าจะเพิ่งเปิดเด้อเออ
อันพี่เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
<laughs> มาพี่กินข้าวกัน ก็บ่เป็นหยังจ้ะ
ค่อยเปิดเออ
นะ
เอากินบัดนี้ เอากระดาษเปียกบ่
นิกกี้เพิ่นผอมลงตั้งบักหลาย
ลงผอมลงหกกิโลเกือบเจ็ด
ปาดหกโล
จะไปเก็บเห็ดนี่แหละแล้วก็ผอมลง
เดี๋ยวสิไปอีกอยู่ได้ค่ะเก็บเห็ดนะ
เออฝนตกอีกรอบนึงเห็ดออกหลาย
อันเห็ดที่ไปซื้ออันที่ไปหามาได้อค่ะนี่
ใช่
นี่
เป็นสไตล์พี่บอกเลย
เห็ด ชิมก่อนเด้อค่ะ
เป็นตาแซ่บ
อ่าพี่จันลงมือเลย
เอื้อย
อือฮึ
เห็ดอันนี้มันสิแซ่บสินัวดีเด้อค่ะ
เยอะ มองจอรถหลายก็คือวันอาทิตย์
อืมแซ่บหอม
มันคือวันอาทิตย์เนาะ
จ้ะ
รถจอด
คันวันอาทิตย์หาหมองจอดก็บ่ได้
มันบ้าง
คิดถึงบ่
ขนาดมาเร็วๆนี่นะ
ปีที่จันมาห้าวสามใบเท้ามาห้าววันนี้
โอ้
เนาะ
สามใบเท้า
อีปะแล้วบ่มีเบื่อแล้วเนาะ
เนาะเออประมาณนั้นมัน
ข่อยมีเฟซจ้ะ เขียนใส่เฟซแล้วสิเบิ่งบ่
เอาเขาควบ เขาควบในเฟซจะบอกว่าเย็บความมันอยู่ให้ปากคน
แม่เสียนะติ
ขนาดที่พักหลัง จ้า แม่ ที่เวลาไปซื้อหมู่บ้านนี่
อืม
สารลบสิบเอ็ด มูราเออของ ไม่ถูก
ถ่ายรูปก่อนไปให้
จ้ะ
ไปให้น้องเอเบิ่งเอ้ยส่งเขาหลายกลุ่มแล้วเนี่ย นางเอสิได้เห็น
แม่นอยู่
ป้าแนวอยากน่ากินเท่านี้จังแม่นเลิศค่ะเนาะ ต้องปลาทูปลาทูเค็ม แล้วก็ปลาอบเนาะค่ะ แล้วก็ผัดไทยของนิกกี้ แกงเห็ดของนิกกี้ แล้วก็
แซนด์วิชทอดเหรอ
ขนมปังของนิกกี้แซนด์วิช แล้วก็ข้าวเหนียวของพี่จัน
ไม่สวยที่เหลือ เอาหนูซื้อมันเหลืองนั่นนี่ไหม ไม่หอยยี่ห้อเก่า
ยี่ห้อหยังนะ
ยี่ห้อพวกอันนั้นนะต้นมะพร้าวสร้างต้น
ข้าวอ่ะ
เอ้า เขาเคยก็ใส่บักพร้าวเป็น
ว่าพี่สาวแล้วเอาของพี่จันแล้วถุงละอันสิบอันถุงละหากิโลวะสี่โลเออเออเอออันนั้นมันสีมันอันนั้นมันสีขาวแต่ห้องหนูสีถุงใหญ่เลยมันเลยเป็นของ
ก็ สี่สี่โล
อืม
เก่า
เออ
ต่อไปต่อไปหนูสิซื้ออันถุงละนี่ละสี่โลครึ่งละต่อไปต้องหา
ซื้อมาหลายๆถุงอ่ะนะ
แม่น ว่าเขาซื้อถุงใหญ่มันสิราคาถูกกว่าแม่
แม่นบ่
แม่นถึงต้องหลายเท่า
อือ
จักบาทถุงใหญ่
สามสิบกว่าอ่อยนึง
อืม
ได้ตั้งสิบแปดสิบเก้ากิโล
ถุงน้อยเกือบสิบห้าเนาะ
แม่นว่ามันก็แตกต่างกัน
จ้ะ
น้องแค่สี่กิโลหาขีด สี่กิโลครึ่ง อันนั้นสองถุงกับ เก้าโลนึงอันนี้สิบแปดโลกว่าสามสิบกว่าอ่อย
มาเด้อมาเด้อ
เปิดรถเอื้อน
มาเดี๋ยวท้ายรถ มาเพิ่มอีกสองคน
น้องเอค่ะน้องเอคนสวยพี่น้องก็สิจำนางได้เนาะจ้ะเนาะ
หน้าผอมลงอ่ะ
เพิ่มมาอีก คนนี้ซื้อน้องปูจ้า
สวัสดีค่ะ หมูเจ้าอันนี้
ลายลายสาว
YouTube บอก
จ้ะอันกินใกล้สิหมดแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าน้องเอเพิ่นเพิ่งสิมาแต่ว่าก็
เจ้าท่ายเอาแกงเห็ดหรอบอก
นั่น ปลาทูเข้มมาเลยกินห่อไป
ปลาทูเข้มหรอบอกบ่
แซ่บแซ่บ
ห่อเอาบ่นาง
ไปหาเสือเอา
เจ้าสิไปใส่
พี่จันห่อเพื่อจะไปกับห่อเฮ็ดงานต่อ
เอา
แซ่บวะ
กินให้หมด
มันติดมันติดใจแล้วตอนไปแข่งไปท่านไปบ้านเซ่ปีนั้นมื้อนั้น
อืม แม่น ตายยากอีหลีเนี่ย
วันวันวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนว่าติ
จ้ะ
จ้ะ
นั่นเรา
เดือน
จอง
เรา
นี้มันมีจักมื้อ
วางแผนก่อน วางแผนบอกเจ้าที่เจ้าป่ากัน
เดือนนี้มันก็มีอะไรห่อมันเที่ยวใด
เจ้าที่เจ้าทาง
จ้ะ
อยู่เฮียนอืม
วางแผนไว้
วันอาทิตย์
เพิ่นแห้งได้กี้
บ่แม่นอาทิตย์สิฮอดนี่เด้
อาทิตย์สุดท้ายของ
จ้า
จ้ะ
หนูดอก
เข้าใจสิ้นเดือนหู
อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะ
ตรงกับวันวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
วันเสาร์
ตรงกับวันเสาร์
ไม่ตรงกับวันเสาร์
อ๋อเพราะว่าเราสิได้หยุดวันอาทิตย์มันบ่
แมน
ไอ้เราเอกก็สิได้หยุด
หาแนวล็อกเกอร์ล็อกกา
ไปกันเด้อ
ไม่ทายอยู่บ่เนี่ย
ได้จ้ะ จ้า มีแนวล็อกเกอร์ล็อกกาคนอยู่เฮียน
กินแฮม กินแฮมเบอร์เกอร์อ่างแล้วเนี่ย
แซ่บ
อัน
เขาจะอิ่มเขาจะกินก่อนมากินข้าว
แถม ของน้องกี้เฮ็ดมาค่ะ
ไปหาซื้อผัก
ผักบ่ติมีบ่มื้อนี้มีผักบ่นี่กี้
ก็มีผักขาย เว้ยเอาเพื่อนเขาว่ามีเหมือนบักบวบอย่างเนี้ยเลยบาพิจันที่ไปว่า
โอ้นั่นนี่น่ะกองอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะหัวมุมนั่นน่ะ
เออนั่นพี่สำรวยนะ thank you
เอาปะ
บ่จ้ะบ่ เอ้ยพกมาพร้อมเด้อน้ำเอ้ย
ของโนเบิร์ดพอดีกันเนาะ
เดี๋ยวเอาเบียร์ เบียร์ให้พี่จันอยู่ร้านใดดีวะ
ร้านใหญ่ของเขาไอ้แคทเนาะ
ไป ใส่ตรงใดถือถือไว้เนี่ย
ร้านเขาไม่
อืม
บักพริกตัวอันตรงที่บาทพี่สาว
จาก
ไปถาม
ถามเขาเจ้าเบิ่ง
แม่ค้าที่ใส่รีฟิล ฟูมออยโล
อ๋อคือแพงแท้
เออ
ยอดบักอือยอดบักอือไปใส่แกงหน่อไม้
นิกกี้
คือนกเจ้
นิกกี้
ชั
า
ต่อด้วยขนมหวานค่ะ
ดอยู่ดอกเนาะอ้อชื่อสิเหลียวเห็นอยู่ดอกเนาะ
โอ้ชัดค่ะ
ขนมหวานนั่นอีหยังก็หื้อรวมมิตรติ
อืม
รวมมีหลอดอ่าลอดช่องเจ้า
นิกกี้ ลอดช่องรวมมิตรค่ะ
มันเข้ากันก็
เพลงนกเจ้า
เป็นตาแซ่บแต่ว่าแซ่บกว่าของคนไทยเนาะ
อืม
แม่นอีหลีเด้
เพลงนกเจ้า
ไอเอไอเอ
บรรยากาศกำลังสิแยกย้ายค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เหลือแต่พี่สีจันทร์เหลือพี่จันทร์กับนิกกี้นะคะ คลิปนี้พอไว้สำนีจังพอกันคลิปหน้านะคะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ